ยูโทเปีย คำนี้หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าคืออะไร มันหมายถึงดินแดนในอุดมคติที่อุดมสมบูรณ์และสงบสุขไปหมด จนบางคนก็คิดว่ามันคือสวงสวรรค์ที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่เลอกอบูซีเย สถาปนิกชาวฝรั่งเศสคนนี้อยากจะทำให้มันเป็นจริงค่ะ ในสารคดีบน VIPA เรื่อง The Power of Utopia เขาพาเราไปที่เมืองจัณฑีครห์ เมืองหลวงของรัฐปัญจาบประเทศอินเดีย ที่บอกเลยว่าใครสนใจสถาปัตยกรรมสวยๆ ต้องชอบแน่นอน ที่จัณฑีครห์ที่นี่คือเมืองที่ถูกวางแผนไว้ก่อน ให้เป็นเมืองที่ทั้งทันสมัย แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมและความเป็นมนุษย์ เฮ้ย แต่มันทำได้จริงหรอ ตอนออกแบบเมืองนี้เขาเลือกที่จะให้ผู้อยู่อาศัยเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบ ขณะที่ว่าผังเมืองยังเป็นรูปมนุษย์เลยล่ะค่ะ แค่นี้ก็ทึ่งแล้ว แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือที่จัณฑีครห์มีการแบ่งเขตที่อยู่อาศัยออกเป็น sector ในแต่ละ sector ก็มีครบเลย ทั้งโรงเรียนที่พักแล้วก็พื้นที่สีเขียว ผู้คนทุกชนชั้นทุกความเชื่อก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเสรี ดูแล้วก็รู้สึกว่า โห เมืองอะไรมันจะน่าอยู่ขนาดนี้เนี่ย 70 ปีต่อมายูโทเปียนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะ แต่มันตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยยุคนี้หรือเปล่า ขนาดตึกคอนกรีตยังเริ่มผุพัง ผังเมืองที่เลอกอบูเซียสร้างขึ้นมา อาจจะกำลังเป็นกรอบที่กั้นการพัฒนาใหม่ๆของเมืองนี้อยู่ก็ได้ บอกเลยว่าช็อกมาก เพราะตอนแรกคือเกริ่นมาว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แล้วสุดท้ายท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก จัณฑีครห์จะยังสามารถเป็นเมืองแห่งสวงสวรรค์ต่อไปได้จริงหรือเปล่า และอินเดียที่เราเคยได้ยินว่าเต็มไปด้วยช่องว่างทางชนชั้น สิ่งนี้ไม่มีในจัณฑีครห์เลยหรอ รับชมสารคดี The Power of Utopia ได้ทาง www.vipa.me และ VIPA Application และนี่คือเรื่องราวจาก VIPA Secret Story